สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมช่องสาวอีสาน Life in Sweden นี่ก็คือการทำงานของเปรี้ยวนะคะ ก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เฮาจะเสียภาษีนะคะ ปกติเปรี้ยวจะเสียภาษีเป็นรายเดือนนะคะ แล้วก็ทุกเดือนเฮาจะต้องเก็บใบเสร็จที่เฮาเอาเข้าเครื่องนะคะ แล้วก็เวลาผู้ใดมานวดจั่งซี้นะ ซื้อมาทางอินเทอร์เน็ต ทุกอย่างเฮาจะต้องเข้าเครื่อง แล้วก็เข้ากองภาษีนะคะ แล้วเขาก็จะให้เฮาเฮ็ดบัญชีส่งนะแหมค่ะ เปรี้ยวก็กำลังเก็บรวบรวมบัญชีบิลทุกอย่างนะคะ บิลของเปรี้ยวเนี่ยก็จะมีอยู่ในร้าน ก็จะมีบิลที่ออกจากแคชนะคะ แล้วก็บิลที่อยู่ในอีเมลเปรี้ยว แล้วก็บิลที่อยู่ในเพจเพจหนึ่งที่เปรี้ยวทำเพื่อสุขภาพใช่ไหมคะ เขาก็มาซื้อจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็จะรวบรวมบิลสามอย่าง แล้วก็จะมีอีกบิลตัวหนึ่งก็จะเป็นบิลที่สี่เนี่ยจะเป็นบิลที่เปรี้ยวซื้อของเข้าร้าน เปรี้ยวซื้ออิหยังมาใช้แหน่ แล้วก็พวกเนี่ยค่ะ ชา เปรี้ยวซื้อมาขายในร้าน อิหยังก็ซ่ามนะคะ ในเดือนมกราเนี่ย เฮาจะต้องรวบรวมให้ได้มากที่สุด รายรับรายจ่าย แล้วก็จะเป็นบทสรุปนะคะว่า ปีหน้าเฮาจะเสียภาษีส่ำใดจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็กำลังเฮ็ดอยู่จั่งซี้นะคะ นี่แหละค่ะคือการทำงานในประเทศสวีเดนเนาะค่ะ บ่แม่นว่าเฮาเฮ็ดงานได้จั่งใด ได้เงินขนาดใดนั่นคือเงินของเฮาทั้งหมด บ่แม่นนะคะ กว่าเปรี้ยวจะเอาเงินออกมาใช้ได้แต่ละบาท เปรี้ยวต้องรอนะคะว่าเปรี้ยวจะต้องเสียภาษีส่ำใดนะคะ เสียภาษีเสร็จ เปรี้ยวจะต้องมาจ่ายค่าเช่าเท่าใด แล้วเปรี้ยวจะต้องเอามาจ่ายค่าบ้านเท่าใด เงินผ่อนบ้านนะคะ นั่นแหละค่ะ จั่งเป็นเงินที่เปรี้ยวจะเอาออกมาใช้ เนี่ยค่ะ การทำงานของเปรี้ยวจะเป็นแบบนี้ แล้วก็นวดโดยการเสีย คล้ายๆกับว่าคนที่เขาเฮ็ดงานในตำบลที่เปรี้ยวอาศัยอยู่ พวกเฮ็ดงานด้านสาธารณสุข หรือว่าเฮ็ดงานเกี่ยวกับโรงเรียน โรงพยาบาลเนาะค่ะเนาะ เปรี้ยวก็จะได้รับเงินจากตรงนั้นหลังจาก 35 มื้อ เงินจั่งเข้าธนาคารเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวก็ต้องรอการใช้เงิน นี่แหละค่ะ คือการใช้ชีวิตนะคะ เป็นหยังเปรี้ยวจะเล่าให้ฟัง เปรี้ยวอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าระบบการทำงานในประเทศที่เปรี้ยวอาศัยอยู่เขาเฮ็ดกันจั่งใดนะคะ ข้อดีของระบบต่างๆที่เป็นแบบนี้นะคะ ทำให้เปรี้ยวเป็นคนที่มีความอดทนนะคะ อดทนที่จะรอรับเงินของตัวเอง อดทนที่จะเบิ่งว่าเงินของเฮาน่ะจะเอาใช้ไปทางใดแหน่ ท่านผู้ชมรู้บ่ กว่าเปรี้ยวจะเปลี่ยนตัวเองได้ เปรี้ยวเป็นเจ้าของกิจการได้ 10 ปี เป็นอีหยังที่เปรี้ยว อดทนนะคะ ต้องอดทน ต้องอิหยังหลายอย่าง เงินหามาได้บ่แม่นเงินเฮาเด้อค่ะ เฮาต้องมาวางแผนว่าเฮาต้องใช้อิหยังแหน่ นี่แหละค่ะ คือความยากแล้วก็ความดีนะคะ ความยากคือบ่ได้ใช้เงินกะทันใจ ความดีก็คือสิ่งที่ดีสำหรับเปรี้ยวคือเรียนรู้ค่ะ เรียนรู้ให้เฮาเป็นคนมีความอดทน แล้วก็รอคอย แล้วก็รู้จักการจัดระบบบัญชีเงินของตัวเอง ก็เลยเฮ็ดให้เปรี้ยวติดนิสัยในการแบ่งแยกเงินนะคะ เปรี้ยวบ่แม่นคนรวยเด้อค่ะทุกคน เปรี้ยวก็หาเช้ากินค่ำ เปรี้ยวถึงมาเล่าเรื่องราวต่างๆ ให้ทุกคนฟัง เปรี้ยวขอบคุณทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามช่องของเปรี้ยว เดี๋ยวเฮามาฟังต่อเกี่ยวกับเมียฝรั่งเนาะค่ะ หลังจากที่ท่านผู้ชมฟังเรื่องราวของเปรี้ยวที่เปรี้ยวเล่าไปคลิปที่แล้ว ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นว่าจั่งใดแหน่คะ แรกๆ นะคะท่านผู้ชม ตอนที่เปรี้ยวมาช่วงอายุ 20 ต้นๆ เนาะค่ะ มามีแฟน คู่ชีวิตของเปรี้ยวนะคะ ที่บ่สมหวัง นั่นบ่แม่นแค่ผู้ชายบ่ดีหรือว่าเปรี้ยวนะคะ คือเปรี้ยวบ่เคยมีแฟนฝรั่ง เปรี้ยวบ่เคยใช้ชีวิตคู่ร่วมกับฝรั่งนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วเนาะค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้เฮาบ่ได้เข้าใจกฎระเบียบนะคะ คนที่เขามีกิจการหรือว่าเขามีบริษัทเป็นของตัวเองนะคะ เหมือนแฟนเก่าเปรี้ยวเนาะค่ะ เขาก็ต้องรอคอยเงินนะคะ เขาต้องไปจ่ายให้พนักงาน พนักงานของเขามีตั้งแต่จักคน 10 ถึง 20 คน เขาก็ต้องจ่ายนั่นจ่ายนี่ แต่เปรี้ยวบ่ได้เข้าใจนะคะ เพิ่นก็ต้องรอเงินเอามาหมุน แม่นบ่คะ ถ้าเปรี้ยวคิดย้อนกลับไปนะคะ อันนี้เปรี้ยวพูดในความเป็นจริงนะคะ ตอนนั้นเปรี้ยวคิดบ่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าเปรี้ยวเด็กเกินไป เปรี้ยวเป็นคนวู่วาม แล้วก็เรื่องราวของเฮามันเยอะ แล้วมันมีบุคคลที่สองที่สามเข้ามา แล้วเปรี้ยวก็ถือทิฐินะแหมค่ะ ปล่อยวางบ่เป็น คือเฮาเป็นเด็กน้อยจนเกินไปนะคะ ในตอนนั้นนะคะ พอเปรี้ยวมาเฮ็ดงาน มาเสียภาษี มีบริษัทเป็นของตัวเอง เปรี้ยวถึงเข้าใจค่ะว่า คนอยู่ในต่างประเทศเขาบ่ได้รวยนะคะ ฝรั่งเขาบ่ได้รวยทุกคน บางคนยังเช่าห้องอยู่เลยค่ะ บ่มีที่นาทำกินเหมือนบ้านเฮา บ่มีบ้านอยู่เหมือนบ้านเฮานะคะ ประเทศไทยเป็นอีหยังที่ เปรี้ยวบอกตรงๆ นะคะ เป็นอีหยังที่เพอร์เฟกต์มากนะคะ มีที่มีทางให้ทำมาหากิน มีให้ปลูกข้าวปลูกอีหยัง เปรี้ยวอยู่ตรงสวีเดนนะคะมาหลายปี แต่เปรี้ยวมองไปประเทศเฮาน่ะ เปรี้ยวคิดว่าประเทศเฮาเป็นอีหยังที่โชคดีมากเลย เพียงแค่ภาษีสังคมบ้านเฮาแพง เนื่องจากว่าระบบของเฮา บ่ได้เหมือนระบบของเขาจั่งซี้นะคะ แล้วประชากรในประเทศของเขาหลายคนมีความคิดเห็นว่าเป็นหยังฝรั่งสวีเดนคือขี้เหนียวแท้ เขาบ่ได้ขี้เหนียวนะคะ เหมือนค่านวดร้านเปรี้ยวจั่งซี้นะคะ 700 ท่านผู้ชมคิดเบิ่งว่า 700 นะคะ กะเงินเดือนอยู่ที่ประมาณเดือนละ 15,000 ถึง 20,000 แล้วก็ 30,000 เขาก็เสียภาษี ยิ่งคนที่หาเงินได้หลาย เขาก็ต้องเสียภาษีหลาย อยู่นี่เขาจะให้สิทธิเท่าเทียมกันคือเสียภาษี คนที่หาเงินได้หน่อยนะคะ รายได้ได้หน่อยต่ำกว่า 100,000 หรือว่าจักแสนนี่แหละค่ะ ต่อปี คือบ่ต้องเสียภาษีหลายจั่งซี้นะคะ เขาก็จะลดหย่อนให้ แต่ถ้าคนมีกิจการเป็นของตัวเอง หรือว่าเงินเข้าต่อปีหลายจั่งซี้นะคะ หลายเท่าใดเปรี้ยวก็ต้องจ่ายหลายเท่านั้น เพื่อที่จะเอาเงินภาษีของเปรี้ยวเนี่ยค่ะ ไปแจกจ่ายให้ทั่วถึงคนที่เขามีน้อยกว่าจั่งซี้นะคะ นี่แหละค่ะ เฮาเองเฮาก็ต้องยอมนะคะ ยอมเปิดใจที่จะเสียภาษี เปรี้ยวมาอยู่ประเทศของเขา ฝรั่งเคยถามเปรี้ยวว่า คุณมีความรู้สึกเห็นเป็นจั่งใดเปรี้ยวกับภาษีที่แพงในประเทศสวีเดน เปรี้ยวก็เลยเล่าให้เขาฟังนะคะว่า แรกๆ เปรี้ยวรับบ่ได้ เปรี้ยวหาเงินมา 10,000 เสีย เงินเปรี้ยวหายไปแล้ว อัน 3,500 ไปว่าจั่งซี้ หามาได้ 20,000 30,000 เอาจั่งแฮ่งหลายคักกว่าเก่า แฮ่งหายไปหลายคักกว่าเก่า เพราะว่าถ้าคนหาเงินได้ 10,000 ต่อเดือน ภาษีก็จะน้อยลงนะคะ ประมาณ 2,500 หรือ 2,700 อันนี้สมมุติให้ฟังเนาะค่ะ แต่ถ้าได้ 30,000 ขึ้นไปท่านผู้ชม เฮาต้องเสียหลายกว่าเดิมนะคะ อาจจะ 4,000 หรือ 5,000 อิหยังก็ว่าไปเนาะค่ะ อันนี้เบลอธิบายให้ฟัง ยิ่งเฮาหาเงินได้หลายกว่า 10,000 หรือ 20,000 หรือ 30,000 ภาษีจะแพงมากกว่าคนอื่นจั่งซี้นะคะ มันก็เฮ็ดให้เปรี้ยวรับบ่ได้แรกๆ ไปว่าจั่งซี้ พอเปรี้ยวอยู่ไปอยู่มา เปรี้ยวเห็นว่าเงินจำนวนนี้เขาเอาไปหยัง เขาเอาไปให้เด็กน้อย สนับสนุนโรงเรียน แล้วก็เด็กน้อยอยู่นี่รักษาฟันฟรีจั่งซี้นะคะ แล้วก็เอาไปบำรุงระบบของผู้หญิงที่บ่มีบ้านอยู่ หรือว่าคนป่วยจั่งซี้นะคะ คือเขาเอาไปเหมือนเฮาได้ทำบุญนั่นแหละค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้เปรี้ยวรู้สึกว่ามันคุ้มค่า แล้วเขาก็เอาเงินไปซื้อหนังสือ มีห้องหนังสือให้ยืมฟรี ให้นักเรียนได้อ่านหนังสือฟรี เฮาก็ได้ตรงนี้นะคะ เหมือนเฮาได้ทำบุญเหมือนกัน มันก็เลยเป็นอิหยังที่เฮ็ดให้เฮามีความรู้สึกว่า เงินที่เฮาจ่ายไปให้เขาหลวงเขาเอาไปใช้ถูกหม่องจั่งซี้นะคะ มันก็เลยเฮ็ดให้เปรี้ยวบ่มีปัญหาไปว่าจั่งซี้ แรกๆ น่ะยอมรับมีปัญหา แต่หลังๆ บ่สนแล้ว <laughs> บ่ได้คิดแล้ว บ่ติดใจไปว่าจั่งซี้ แล้วลูกค้าที่มานวดนำเฮา ราคาแพงขนาดใดเขาบ่เคยต่อนะคะ ร้านเปรี้ยว 700 เขาก็ยอม 700 แต่ร้านเปรี้ยวเขาบ่ได้มีทิปให้ เพราะคือทุกอย่างนะคะ ในประเทศสวีเดนเขาบวกรวมภาษี แล้วก็ทิปในตัว ถ้าผู้ใดสงสัยเวลาไปเมืองไทยเป็นหยังฝรั่งประเทศสวีเดนถึงบ่ให้ทิป บ่ค่อยให้ทิป นั่นคือความเคยชินค่ะ ในประเทศของเขา ค่าครองชีพของเขาสูง เขาบวกไปเลยว่าเขาจะต้องจ่ายทิปจ่ายอิหยังทุกอย่างรวมไปหมดแล้ว เลยบ่มีทิปเหมือนอยู่เมืองไทยนะคะ ประเทศไทยเป็นหยังจั่งมีทิป เนื่องจากว่าค่านวดสมมุตินะคะ 250 350 จั่งซี้ ถูกเพื่อที่จะดึงคนมา เข้ามาในร้านมานวด แล้วก็จ่ายเพิ่มให้พนักงานเป็นทิปนั่นเองนะคะ แต่ถ้าเรามีความประทับใจพิเศษ เหมือนเราไปกินข้าวนอกร้านบ้านจั่งซี้นะคะ ข้างนอก งานพิเศษ แล้วหรือว่าไปหม่องท่องเที่ยวจั่งซี้นะคะ ถ้าเราพอใจในอาหารจานนั้น หรือว่าอันนี้ประทับใจ บริการประทับใจ เราก็จะคำนวณนะคะ เป็นเหมือนกฎนะคะ 10% ของค่าอาหารจั่งซี้นะคะ เราก็จะเฮ็ดกันแบบนี้ แล้วก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับความพอใจของคนที่เขาไปกินนะคะ เพราะว่าเขาไปกิน เขาไปใช้บริการ เขามีความคิดเห็นจั่งใด แต่ส่วนมากคนประเทศนี้เขาบ่ค่อยให้ทิป เนื่องจากว่าภาษีของประเทศเฮารวมอยู่ในทิปแล้วนะคะ <laughs> นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม เปรี้ยวหวังว่าข้อความหรือว่าเรื่องราวที่เปรี้ยวเล่าอาจจะเป็นประโยชน์ให้ผู้ใดแน่เด้อจ้ะ การใช้คู่ชีวิตอยู่ในต่างแดน ถ้าเฮาเข้าใจฝรั่ง หรือว่าเฮาเข้าใจคู่ชีวิตของเฮา แล้วเฮามีความอดทนมากพอที่จะรับฟังหรือว่าเปลี่ยนทัศนคติระหว่างเขากับเฮา เรียนรู้ระบบของเขา แล้วก็ให้เขาเรียนรู้ระบบของเฮา เฮาอยู่ตรงกลางระหว่างกัน มันก็จะทำให้คู่ชีวิตของเฮาเป็นไปได้นะคะ ข้อผิดพลาดของเปรี้ยวในเมื่อก่อน ช่วงเปรี้ยวอายุ 20 ที่เปรี้ยวมีครอบครัว เปรี้ยวเฮ็ดพลาดนะคะ ก็เลยเฮ็ดให้เปรี้ยวเก็บมาปรับปรุงตัวเองในปัจจุบัน นี่คือข้อดีค่ะ ที่ความผิดหวังในวันนั้นทำให้เปรี้ยวมาปรับปรุง แล้วก็ใช้กับแฟนคนปัจจุบัน เปรี้ยวรับฟังปัญหามากขึ้น เปรี้ยวปรับปรุงตัวเองมากขึ้น ก็เลยเฮ็ดให้คู่ของเฮาเป็นไปในทางที่ดี วิดีโอนี้เปรี้ยวขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ ว่าเปรี้ยวจะมาพูดเกี่ยวกับอิหยัง เปรี้ยวขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนช่องเปรี้ยวเด้อจ้า บ๊ายบาย